อดใช้เบอร์ 66 คาดหมายเลขเสื้อเทรนต์เลือกสวมกับเรอัลมาดริดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกสื่อเผยว่าปัดข้อเสนอที่จะต่อสัญญากับสโมสรอย่างแน่นอนแล้ว เนื่องจากต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว แถมมีการโหมกระพือข่าวด้วยว่าเจ้าตัวตกลงสัญญากับราชันชุดขาวได้แล้ว แม้จะยังไม่มีการลงน้ำหมึกก็ตาม โดยทางทอล์คสปอร์ตเป็นสื่ออีกเจ้าหนึ่งที่ร่วมละเลงข่าวว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษจะเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริด 5 ปี โดยจะได้ค่าแรงสัปดาห์ละ 220,000 ปอนด์หรือประมาณ 6.9 ล้านบาท ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังยังกล่าวเผยอีกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นจะหมดสิทธิ์ใช้หมายเลข 66 กับเรอัลมาดริดเพราะเนื่องจากกฎของลาลิก้านั้นกำหนดให้นักเตะในทีมชุดใหญ่ต้องสวมเสื้อหมายเลข 1-25 เท่านั้น อย่างไรก็ดีจากจำนวน 25 ขุนพล หมายเลข 1 13 และ 25 มักถูกสงวนเอาไว้ให้กับนายทวารขณะที่นักเตะในทีมสำรองจะใช้หมายเลข 26-50 โดยมีการคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะใช้หมายเลข 12 ที่ยังว่างอยู่กับราชันชุดขาว หรือไม่ก็หมายเลข 24 และ 25 แม้หมายเลขหลังมักตกเป็นของนายทวารมือ 3 ก็ตาม แล้วเรามาคอยดูกันว่าอาร์โนลด์นั้นจะใส่หมายเลขอะไรที่เรอัลมาดริด